ทุกคนคะ วันนี้หมิงจะพามาทำแกงหัวปลีใส่กุ้งแห้งแล้วก็ชะอมนั่นเองจ้า ส่วนผสมในครกก็ไม่มีอะไรมากมายจ้า มีตะไคร้แล้วก็ข่าหอมแดงกระเทียมพริกแห้งแล้วก็กะปิจ้า ตำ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 ให้ละเอียดนะคะ ชอบข้นมากก็ใส่มาก ข้นน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ตามต้องการเลยค่ะ ต่อไปเรานำสากมาทุบหัวปลีให้นิ่มจ้า ก่อนจะมาทุบเราก็นำหัวปลีไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ด้านในไม่ต้องล้างค่ะ เพราะว่าหัวปลีเขาปลอดสารพิษอยู่แล้วค่ะ ที่ทุบแบบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้หัวปลีนั้นฝาดนั่นเองจ้า คนอื่นทำแบบไหนไม่รู้แต่เราทำแบบนี้จ้า ไม่ต้องไปแช่น้ำเกลือแล้วจ้า ไม่ฝาดและไม่ดำแน่นอน แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ซุปก้อนลงไปหรือไม่ต้องก็ได้จ้า ต่อไปก็นำเครื่องที่เราตำไว้ใส่ลงไป ตามด้วยหัวปลี ตักฟองออกให้หมดนะคะ พอหัวปลีสุกเราก็นำชะอมใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ และชิมดูรสชาติ ตามที่ทุกคนต้องการเลยนะคะ เสร็จแล้วจ้า แกงหัวปลี กุ้งแห้ง แล้วก็ใส่ชะอมเลยจ้า แกงแบบชาวเหนือนะจ๊ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเท่านี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของเซี่ยวหมิงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย